การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาธรรมดา แต่มันคือปรากฏการณ์ที่หลายคนเรียกว่าแผ่นดินไหวทางการเมืองเลยก็ว่าได้ครับ เป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่วาดแผนที่การเมืองของประเทศไทยขึ้นมาใหม่ ใหม่หมดทั้งแผ่นดินเลย แล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของแผนที่ใหม่ที่ว่าครับ ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับว่าประเทศเราตอนนี้มันเหมือนถูกแบ่งออกเป็น สอง อาณาจักรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งคือป้อมปราการสีส้มที่แข็งแกร่งมากๆในเมืองหลวงและหัวเมืองใหญ่ๆ ในขณะที่อีกฝั่งก็คืออาณาจักรสีน้ำเงินของพรรคภูมิใจไทยที่แผ่ขยายไปทั่วพื้นที่ชนบท และถ้าจะพูดถึงความสั่นสะเทือนที่รุนแรงที่สุด มันก็คือตัวเลขนี้แหละครับ สามสิบสามต่อศูนย์ครับ ฟังไม่ผิดครับ สามสิบสาม ต่อ ศูนย์ นี่คือจำนวนสสกรุงเทพทั้งหมดที่พรรคประชาชนกวาดไปเรียบไม่แบ่งให้ใครเลยแม้แต่ที่นั่งเดียว เป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลย คือถ้าเราดูจากกราฟแท่งนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่คำว่าชนะแล้วล่ะ แต่มันคือการลบพรรคการเมืองอื่นๆ ออกไปจากแผนที่สสกรุงเทพเลยก็ว่าได้ คือหายไปหมดเลยครับ ไม่มีที่ยืนเหลืออยู่เลย คำถามสำคัญก็คือ เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง พรรคการเมืองพรรคเดียวนี่นะครับ สามารถยึดครองเมืองหลวงของประเทศได้เบ็ดเสร็จขนาดนี้ได้ยังไง แล้วนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันในวันนี้ เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะครับ ตั้งแต่ปรากฏการณ์ส้มทั้งเมืองมันคืออะไร แล้วอำนาจเก่าอย่างพรรคเพื่อไทยล่มสลายลงได้ยังไง ไปดูเรื่องของสงครามการเมืองยุคใหม่ที่สู้กันบนโซเชียลมีเดีย นโยบายอะไรที่มันโดนใจคนกรุงขนาดนั้น และสุดท้ายเราจะมองไปข้างหน้ากันว่าอนาคตของประเทศที่ดูเหมือนจะแตกแยกแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย ปรากฏการณ์ที่ทำให้กรุงเทพกลายเป็นสีส้มทั้งเมือง มันคือความจริงทางการเมืองแบบใหม่ที่น่าทึ่งมากครับ โอ้โห ดูที่กราฟเส้นนี้สิครับ มันเห็นภาพชัดมากเลยว่าการเปลี่ยนแปลงมันรวดเร็วและรุนแรงขนาดไหน คือใช้เวลาแค่ สอง การเลือกตั้งเท่านั้นเองนะครับ จากปี หกสอง มาถึงปี หกเก้า เราได้เห็นเส้นกราฟสีส้มพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ในขณะที่เส้นสีแดงของอดีตพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทย ดิ่งลงเหวจนเกิดเป็นผลลัพธ์ สามสิบสาม ศูนย์ ในที่สุด สิ่งนี้มันบอกเราว่ากรุงเทพในวันนี้ไม่ใช่เมืองสวิงโหวตอีกต่อไปแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยกรุงเทพจะเป็นเมืองที่แบบเดาใจยาก คะแนนเสียงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แต่ตอนนี้แหละครับ ไม่ใช่แล้ว มันกลายเป็นฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งมากๆ ของอุดมการณ์ทางการเมืองแบบหนึ่งไปโดยสมบูรณ์แล้ว ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ต้องไปดูเคสของเขตลาดกระบังครับ ที่นี่เคยเป็นเหมือนป้อมปราการสุดท้ายของระบบการเมืองแบบเก่าแบบบ้านใหญ่ ที่เคยต้านกระแสสีส้มได้สำเร็จในปี หกหก แต่พอมาถึงปี หกเก้า เท่านั้นแหละครับ ต้านไม่อยู่แล้ว นี่คือบทพิสูจน์ชั้นดีเลยว่ากระแสพรรคหรืออุดมการณ์เนี่ย มันทรงพลังกว่าคะแนนนิยมส่วนตัวของนักการเมืองในเมืองหลวงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นผลโดยตรงมาจากการล่มสลายของขั้วอำนาจเก่าด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องสูญเสียเมืองหลวงไปอย่างสิ้นเชิง สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยนะ ที่นักวิเคราะห์เขาชี้ตรงกัน ก็คือเรื่องนี้ครับ บาดแผลจากการข้ามขั้ว มันคือความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังของฐานเสียงตัวเองอะครับ ตอนที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจไปจับมือตั้งรัฐบาลกับขั้วอำนาจเก่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันสร้างความรู้สึกผิดหวัง โกรธและไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับคนจำนวนมากที่เคยเลือกพวกเขา คำพูดนี้เนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกของคนเมืองจำนวนมากได้ดีที่สุดเลยครับ ความรู้สึกที่ว่าเนี่ยแหละที่กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาล ที่ทำให้พวกเขาอยากจะลงโทษพรรคเพื่อไทย ผ่านคูหาเลือกตั้งให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ นโยบายที่เสนอมามันสวนทางกับสิ่งที่คนเมืองต้องการครับ คือเพื่อไทยเน้นเรื่องเงินในกระเป๋าเป็นหลักใช่ไหมครับ พวกดิจิตอลวอลเล็ตพักหนี้ต่างๆ ซึ่งคนเมืองมองว่ามันเป็นแค่ยาแก้ปวดนะครับ คือช่วยได้แค่ชั่วคราว แต่สิ่งที่พวกเขาอยากได้จริง ๆ คือ การผ่าตัดใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถติด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือระบบราชการที่ล้าหลัง ซึ่งพรรคประชาชนตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่า พอขั้วอำนาจเก่าเริ่มอ่อนแอลง มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูให้ยุทธวิธีการเมืองแบบใหม่ๆ เข้ามามีบทบาทสำคัญในการตัดสินแพ้ชนะนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การเมืองสมัยนี้มันเหมือนมีสงครามอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือสงครามภาคพื้นดิน อันนี้คือสไตล์ดั้งเดิมเลยครับ ใช้หัวค้อนแนน เดินเคาะประตูบ้าน จัดเวทีปราศรัย แต่อีกแบบหนึ่งที่สำคัญมากๆในยุคนี้ก็คือ สงครามทางอากาศครับ นี่คือสงครามที่สู้กันบนหน้าจอมือถือของเราทุกคน ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านข้อมูลต่างๆ แล้วกราฟนี้มันก็ฟ้องเลยครับ เห็นไหมครับว่าพรรคประชาชน ทุ่มทรัพยากรไปกับสงครามทางอากาศมากขนาดไหน เพื่อยึดครองพื้นที่บนโลกดิจิทัล ในขณะที่คู่แข่งยังคงให้ความสำคัญกับสงครามภาคพื้นดินแบบเดิมๆอยู่ ซึ่งสำหรับคนในเมืองหลวง วิธีการแบบเก่านั้นมันอาจจะไม่ได้ผลเหมือนเคยต่อไปแล้ว แล้วอาวุธที่เขาใช้ในสงครามเนี้ยมันก็ล้ำมากนะครับ มีตั้งแต่การใช้ เอ ไอ มาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อยิง ads โฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเป๊ะๆ การทำคอนเทนต์ที่เข้าใจง่าย ย่อยเรื่องยากๆ ให้เป็นคลิปสั้นๆ ใน TikTok แล้วที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือการเปลี่ยนนักการเมืองให้กลายเป็นเหมือนคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เรารู้สึกเข้าถึงได้ง่าย เหมือนเป็นพวกเดียวกัน แน่นอนครับว่ามีกลยุทธ์การตลาดที่ดี แล้วก็ต้องมี Product หรือสินค้าที่ดีด้วยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสินค้าหรือนโยบายที่พรรคประชาชนเอามาขายคนกรุงเทพเนี่ยมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงโดนใจคนทำงาน หรือที่เรียกว่ามนุษย์เงินเดือนขนาดนี้ มันมีอยู่ สอง นโยบายหลัก ๆ เลยครับ ที่ไปจี้ถูก pain point หรือความเจ็บปวดของมนุษย์เงินเดือนเต็มๆ หนึ่ง คือการปฏิรูปประกันสังคมครับ ซึ่งมันคือเงินเก็บก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนทำงานส่วนใหญ่เลยนะ เขาบอกว่าจะทำให้มันโปร่งใสเป็นมืออาชีพมากขึ้น สอง คือการสร้างรัฐแพลตฟอร์มที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาคอร์รัปชันแก้ปัญหาระบบราชการที่ชักช้า ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเมืองต้องเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในกรุงเทพ เราคงต้องถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้างครับ เพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในเมืองหลวง แต่มันกำลังวาดภาพอนาคตของทั้งประเทศที่ ก็น่ากังวลอยู่ไม่น้อยเลยครับ
เรากลับมาที่แผนที่ สอง อาณาจักรนี้อีกครั้งนะครับ เพราะภาพนี้มันสรุปสถานการณ์ของประเทศในตอนนี้ได้ดีที่สุดแล้ว มันคือภาพของรอยแยกที่ชัดเจนมาก ระหว่างรัฐบาลที่ได้เสียงสนับสนุนส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ชนบท กับฝ่ายค้านที่ยึดกุมเมืองหลวงซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศเอาไว้ได้ทั้งหมด
แล้วสถานการณ์แบบนี้แหละครับที่อาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวิกฤตความชอบธรรมได้ ลองคิดตามดูสิครับว่ามันจะแปลกแค่ไหนที่รัฐบาลบริหารประเทศ แต่กลับไม่มีสสที่เป็นตัวแทนจากเมืองหลวงของตัวเองเลยแม้แต่คนเดียว มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง
สุดท้ายแล้วผลการเลือกตั้งครั้งนี้ มันก็ได้ทิ้งคำถามข้อใหญ่เบ้อเริ่มไว้ให้พวกเราทุกคน ต้องขบคิดกันต่อครับว่า เมื่อเมืองหลวงและชนบท ดูเหมือนจะเลือกอนาคตคนละเส้นทางกันอย่างชัดเจนขนาดนี้ แล้วประเทศไทยจะหาทางเดินหน้าร่วมกันต่อไปได้อย่างไร นี่คือโจทย์ที่ไม่มีใครมีคำตอบสำเร็จรูปจริงๆครับ